วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ไม่นึกว่าท่านนายกจะมารับด้วยตัวเองนะครับสำหรับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ผมวันนี้เห็นความจำเป็นต้องมารีบยื่นหนังสือ เนื่องด้วยกลุ่มนักวิชาการและท่านทูตนะครับ หลายท่านเนี่ย ที่เป็นห่วงใยบ้านเมืองนะครับ เราได้มาทำหนังสือถึงท่านนายกรัฐมนตรีวันนี้ ด่วนที่สุดนะครับ เรื่องขอให้ยกเลิก MOU 43 เนื่องจากประเทศกัมพูชาละเมิดข้อตกลงร้ายแรงตามมาตรา 60 และให้ยกเลิก MOU 2544 เนื่องจากเป็นข้อตกลงชั่วคราวที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริงตามมาตรา 56 ของอนุสัญญาเวียนนา กรุงเวียนนาว่าด้วยกฎหมายสนธิสัญญาคศ 1969 กราบเรียนพณท่านนายกรัฐมนตรี ตามที่ประเทศกัมพูชาได้กระทำการละเมิดบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทางบกหรือ MOU 2543 อย่างร้ายแรงทำการรุกรานโดยการใช้อาวุธสงครามและใช้กำลังทหารเข้าล่วงล้ำดินแดนไทย มีเจตนาใช้อาวุธปืนใหญ่และจรวด BM-21 ยิงใส่ในพื้นที่ของพลเรือนผู้บริสุทธิ์ทำให้โรงพยาบาลปั๊มน้ำมันและบ้านเรือนเสียหาย มีประชาชนได้รับบาดเจ็บและล้มตาย ทรัพย์สินของทางราชการและประชาชนเสียหายทั้งที่ไม่ใช่พื้นที่บริเวณแนวชายแดน มีการวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลจนทหารและประชาชนเหยียบจนได้รับบาดเจ็บพิการและล้มตาย ในระหว่างวันที่ 24 ถึง 28 กรกฎาคม 2568 ด้วยเหตุที่กองทัพกัมพูชาได้กระทำการละเมิดรุกรานประเทศไทยจนเป็นที่ประจักษ์ จึงเป็นการละเมิดข้อ 8 และข้อ 3 ของข้อ 3 และข้อ 5 ของ MOU 2543 อย่างร้ายแรง ประเทศไทยจึงมีสิทธิ์ยกเลิกได้ตามอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยกฎหมายสนธิสัญญาคศ 1969 ในมาตรา 60 ได้กำหนดเหตุแห่งการยกเลิกสนธิสัญญาไว้ว่าการฝ่าฝืนสนธิสัญญาอย่างร้ายแรงโดยรัฐภาคีฝ่ายหนึ่งหรือรัฐใดรัฐหนึ่งเป็นเหตุให้อีกฝ่ายหนึ่งหรือรัฐภาคีอื่นยกเป็นเหตุเพื่อเลิกหรือระงับการใช้บังคับของสนธิสัญญาได้เมื่อปรากฏการละเมิดอย่างไรก็ตามการยกเลิก MOU 2543 ในมาตรา 60 ของอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยกฎหมายสนธิสัญญาคศ 1969 จะต้องแสดงความตระหนักเพื่อรักษาสิทธิในนามรัฐบาลไทยโดยทันทีมิใช่การแสดงความลังเลด้วยการออกเสียงประชามติหรือความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นหรือกลับไปประชุมใดๆที่เป็นการแสดงออกเสมือนว่าไม่ได้มีการละเมิดร้ายแรงหรือเสมือนว่ายอมรับ MOU 2543 เหมือนเดิม อันอาจทำให้ประเทศไทยเสียสิทธิ์การใช้มาตรา 60 ตามข้อจำกัดในมาตรา 45 ของอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยกฎหมายสนธิสัญญาคศ 2569 ดังนั้นจึงขอให้ท่านประกาศยกเลิก MOU 2543 โดยทันที และแจ้งให้รัฐบาลกัมพูชาได้ทราบตามมาตรา 65 และให้มีผลการยกเลิกในอีก 8 เดือนข้างหน้า อันเป็นการรักษาสิทธิ์ในการยกเลิก เพื่อรอการออกเสียงประชามติอีกครั้งหนึ่ง โดยในระหว่างนี้จะทำให้การเจรจาใดๆ ภายใต้กลไกของ JBC GBC และ RBC ต้องไม่กระทบสิทธิของไทยในการยกเลิก MOU 2543 รายละเอียดปรากฏตามสิ่งที่ส่งมาด้วย 1 และ 2 คือบทความของดร.ธเนศ สุจารีกุล ทั้งนี้ได้ส่งวิธีการยกเลิกมาแล้ว ตามสิ่งที่ส่งมาด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งหากยกเลิกแล้วย่อมเป็นการแก้ไขปัญหาข้อกำหนดในข้อ 1 คอควาย ข้อ 5 และข้อ 8 ใน MOU 2543 ที่ทำให้เกิดความเสียหายแก่ประเทศไทย ตามสิ่งที่ส่งมาด้วยเป็นบทความของดร.สุวรรณชัยแสงสุขเอี่ยม ส่วน MOU 2544 การเจรจาไม่คืบหน้าในตลอดระยะเวลา 24 ปีที่ผ่านมา อันเป็นผลส่วนหนึ่งของการจัดทำหลักเขตแดนทางบกตาม MOU 2543 ไม่แล้วเสร็จ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลักเขตที่ 73 ซึ่งเป็นหลักเขตจุดเริ่มต้นของการแบ่งเขตทางทะเลยังไม่แล้วเสร็จ โดยประเทศกัมพูชายึดเขตไหล่ทวีปที่ไม่เป็นไปตามกฎหมายทะเลสากลและกฎหมายระหว่างประเทศทำให้พื้นที่อ้างสิทธิ์ไหล่ทวีปใหญ่เกินจริงละเมิดอธิปไตยของประเทศไทยและเกินสิทธิ์ของประเทศกัมพูชา ประกอบกับพื้นที่ที่อ้างว่าจะไปเป็นพื้นที่พัฒนาร่วมนั้น ยังเป็นพื้นที่อ้างเกินสิทธิ์ของประเทศกัมพูชา และยังเป็นพื้นที่ตายตัวไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ อีกทั้งยังเป็นการกระทำที่ขัดต่อประกาศพระบรมราชโองการ การกำหนดเขตไหล่ทวีปของประเทศไทยด้านอ่าวไทย ลงวันที่ 18 พฤษภาคม 2516 และขัดต่อรัฐธรรมนูญ ของราชอาณาจักรไทย เพราะผู้ไปเจรจาไม่มีอำนาจในการเจรจาที่จะกำหนดเขตพัฒนาร่วมตายตัวได้เช่นนี้ ดังนั้น MOU 2544 จึงเป็นข้อตกลงชั่วคราวที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริง ประเทศไทยจึงมีสิทธิ์ยกเลิก MOU 2544 ตามมาตรา 56 ของอนุสัญญากรุงเวียนนา ว่าด้วยกฎหมายสนธิสัญญาคศ 1969 รายละเอียดปรากฏตามบทความของพลเรือเอกพัลลภ สมิตานนท์นะครับ จึงเรียนมาเพื่อเรียนกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญและกฎหมาย ไม่ให้ประเทศไทยเสียสิทธิ์และความชอบธรรมในการยกเลิกสนธิสัญญาตามอนุสัญญากรุงเวียนนา ว่าด้วยกฎหมายสนธิสัญญาคศ 1969 โดยในระหว่างนี้ขอให้สั่งการระงับการประชุม JBC GBC และ RBC ไว้ก่อน จนกว่าคณะรัฐมนตรีจะมีมติดังต่อไปนี้ เพื่อป้องกันมิให้มีความเสี่ยงที่จะเสียสิทธิ์และความชอบธรรมในการยกเลิกสนธิสัญญา ข้อ 1 ยกเลิก MOU 2543 ทันที โดยอ้างเหตุแห่งการที่ประเทศกัมพูชาละเมิดร้ายแรงตามมาตรา 60 ของอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยกฎหมายสนธิสัญญาคศ 1969 เพื่อไม่ให้เสียสิทธิตามมาตรา 45 โดยให้มีผลบังคับใช้ในอีก 8 เดือนข้างหน้า ตามมาตรา 65 ของอนุสัญญาเดียวกัน และข้อ 2 ยกเลิก MOU 2544 ทันที โดยอ้างเหตุข้อตกลงชั่วคราวที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริง และให้มีผลบังคับใช้ในอีก 12 เดือนข้างหน้า ตามหลักการของมาตรา 56 ของอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยกฎหมายสนธิสัญญาคศ 1969 ขอแสดงความนับถือนายปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ ประธานมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดิน ดร.ธเนศ สุจารีกุล นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม ดร.สุวรรณชัยแสงสุขเอี่ยม ดร.หม่อมหลวงกรกสิวัฒน์เกษมศรี หม่อมหลวงวรรณวิภาจรูญโรจน์บุรุษรัตนพันธ์ นายวีรพันธ์มาลัยพันธ์ พลเรือเอกพันลบสมิทสานนท์ นางสาวรสนาโตสิตระกูล นายเทพมนตรีลิมปะพยอม นายคมสันโพคง และนายนิติธรล้ำเหลือครับ
ผมรับเลยนะครับ
ครับ
เหมือนกันใช่ไหมฮะ
เหมือนกันครับ